ข่าวสำคัญวันนี้ยังคงเป็นสถานการณ์น้ำท่วมที่หลายจังหวัดยังคงวิกฤตนะครับล่าสุดที่เขื่อนพระราม 6 ขึ้นธงแดงแจ้งเตือนประชาชนให้เตรียมรับมือกับน้ำท่วมสูงแล้วขอให้ขนย้ายเข้าของขึ้นที่สูงหลบภัยกันให้ดีนะครับ ส่วนที่สุโขทัยสถานการณ์ก็ยังหนักครับรถทุกประเภทยังไม่สามารถสัญจรได้เลย ถนนสายบัส 101 ตั้งแต่เชิงสะพานโตโยต้าฝั่งตะวันตกไปจนถึงบริเวณสี่แยกคลองโพจังหวัดสุโขทัยน้ำท่วมขังสูงประมาณ 80 เซนติเมตรทำให้รถทุกชนิดยังไม่สามารถสัญจรไปมาได้ ทั้งสถานีขนส่งสุโขทัยบริษัทจำหน่ายรถยนต์ปั๊มน้ำมันร้านค้าแล้วก็บ้านเรือนของประชาชนตอนนี้ยังคงได้รับความเดือดร้อนนะครับต้องอาศัยเรือที่ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยนำมาให้บริการประชาชนในการเดินทางเข้าออกเพื่อไปซื้ออาหารไปซื้อน้ำดื่มกัน ขณะที่ชลประทานได้เร่งเปิดประตูระบายน้ำแม่น้ำยมทางตอนใต้อำเภอเมืองสุโขทัยเพื่อระบายมวลน้ำผ่านอำเภอกงไกรลาศลงสู่ทุ่งรับน้ำที่อำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลก ส่วนประตูระบายน้ำคูหาสุวรรณก็เร่งระบายน้ำสู่แม่น้ำยม ที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับแม่น้ำยมตอนนี้เอ่อล้นตลิ่งไหลเข้าท่วมชุมชนคุ้มแม่ย่า บ้านวังกุ่มหมู่ 15 ตำบลบางระกำอำเภอบางระกำแล้ว หลายครอบครัวต้องเคลื่อนย้ายข้าวของที่มีค่าขึ้นที่สูงรวมถึงยานพาหนะของตัวเองด้วย ระดับน้ำท่วมสูงถึงหัวเข่าแล้วนะครับหลายครอบครัวเตรียมเรือเอาไว้ใช้สัญจรเข้าออกจากบ้านไปถึงบริเวณถนนในช่วงที่น้ำยังท่วมไม่ถึง ตอนนี้เนี่ยน้ำยังไม่ถึงชั้น 2นะครับไปฟังเสียงชาวบ้านที่พูดถึงเหตุการณ์ครับ
มันก็คงจะน้อยกว่าไอ้58อะไรน่ะ คงน้อยกว่า
58
เพราะว่าน้ำมันลดลงเรื่อยๆ มันลดลงมานี่อ่ะ
อืม
ลดลงมาบารกรรม
อ๋อน้ำมันไหลมาบางระกำ
จ้ะ
อ๋อแต่ระดับน้ำที่บ้านเราเนี่ยมันขึ้นไหม
มันก็ขึ้นเรื่อยๆแหละ แต่ว่ามันไม่มาก
ไปดูการปรับการระบายน้ำของเขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาทครับตอนนี้ใกล้ถึงระดับวิกฤตแล้วนะครับปล่อยน้ำเพิ่มครับส่งผลกระทบต่อพื้นที่ท้ายเขื่อนเสียหายเป็นวงกว้างมากขึ้นในหลายพื้นที่ ชาวบ้านก็พยายามสร้างคันดินกันน้ำริมแม่น้ำเจ้าพระยาในตำบลบางหลวงอำเภอสัพยายาวกว่า 3 เมตรแต่สุดท้ายเอาไม่อยู่นะครับน้ำเนี่ยทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนกว่า 200 หลังคาเรือนกว่า 3,000 ชีวิตตอนนี้ต้องกลายเป็นผู้ประสบภัยครับ
ส่วนปีนี้น้ำเขื่อนปล่อยแบบกระชากนะครับ ก็คือมีการ เพิ่มระดับการปล่อยนะครับสูงขึ้นแล้วก็ลดลงต่ำนะฮะทำให้ดินที่ชุ่มน้ำ เกิดการสไลด์ตัวนะครับ แล้วก็ทำให้ แนวพนังกั้นน้ำเราพังลง สาเหตุที่พังนะครับ
โดยท้ายเขื่อนเจ้าพระยาวันนี้ระบายน้ำใกล้กับระดับวิกฤตนะครับอยู่ที่ 2,775 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีระดับวิกฤตเนี่ยอยู่ที่ 840 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับวันนี้มีการระบายน้ำเพิ่มขึ้นจากเมื่อวานเมื่อวานนี่คือ 2749 วันนี้ 2775 นะครับเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อย ส่วนที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ครับระดับกักเก็บตอนนี้อยู่ที่ 105.64% แล้วก็เพิ่มการระบายน้ำเป็น 1,200 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเพิ่มขึ้นเท่าตัวจากเมื่อวานนะครับเมื่อวานระบายแค่ประมาณ 600 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที เขื่อนป่าสักที่นี่มีปริมาณน้ำ 1,014 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับปริมาณน้ำที่ไหลลงอ่างเก็บน้ำเนี่ยอยู่ที่ 153 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันระบายน้ำ 1,200 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีอย่างที่บอกไปหรือถ้าเทียบเป็นวันเนี่ยก็คือ 103 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีว่าง่ายๆน้ำเข้าเขื่อนตอนนี้ยังเยอะกว่าน้ำที่ปล่อยออกมาที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ กรมชลประทานเนี่ยบอกว่าการระบายน้ำจากเขื่อนป่าสักอาจจะมีหลายตำบลที่ได้รับผลกระทบจากปริมาณน้ำล้นตลิ่งประกอบไปด้วยตำบลแสลงพันธ์อำเภอวังม่วงตำบลหินซ้อนอำเภอแก่งคอยตำบลต้นตาลอำเภอสาวไห้จังหวัดสระบุรีรวมถึงอำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พูดถึงอยุธยานะครับบริเวณเขื่อนพระราม 6 ที่รับมวลน้ำจากเขื่อนป่าสักได้ระบายน้ำลงท้ายเขื่อน 735 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเพิ่มขึ้นจากเมื่อวานนะครับเมื่อวานนี้ 461 วันนี้กลายเป็น 735 ตอนนี้มีการขึ้นธงสีแดงแล้วนะครับเป็นสัญญาณแจ้งเตือนว่าระดับน้ำวิกฤต พร้อมกับรีบประกาศให้ประชาชนที่อยู่ริมแม่น้ำป่าสักท้ายเขื่อนพระราม 6 ลงมาเนี่ยจนถึงเขตอำเภอพระนครศรีอยุธยาให้ยกของหนีน้ำได้เลยครับ จนทำให้ชาวบ้านที่อยู่ติดกับริมแม่น้ำป่าสักโดยเฉพาะชุมชนวัดสตือถูกน้ำล้นตลิ่งไหลเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนหลายคนก็ต้องรีบขนย้ายข้าวของหนีน้ำกัน ส่วนพื้นที่กทมนะครับพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่ากทมบอกว่าระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณปากคลองตลาดอยู่ที่ระดับ1เมตร42เซนติเมตรจากระดับน้ำทะเลปานกลางซึ่งยังต่ำกว่าระดับคันกั้นน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาของกรุงเทพอยู่ประมาณ1เมตร58เซนติเมตร ทางนี้กรุงเทพจัดเจ้าหน้าที่เฝ้าติดตามและตรวจสอบแนวคันป้องกันน้ำริมแม่น้ำเจ้าพระยาตั้งแต่สะพานพระราม 7จนถึงบางนายังไม่พบว่ามีผลกระทบจากน้ำที่ปล่อยออกมาจากเขื่อนเจ้าพระยานะครับรวมถึงยังไม่เห็นผลกระทบจากน้ำขึ้นเต็มที่แต่อย่างใด ด้านสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติบอกว่ายังไม่ต้องกังวลเรื่องของพายุนะครับเนื่องจากกรมอุตุส่งสัญญาณมาแล้วว่าตั้งแต่วันนี้จนถึง 6 ตุลาคมนี้ยังไม่ได้รับผลกระทบจากพายุแต่ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะมีอยู่บ้างครับจังหวะนี้ก็เลยถือว่าเป็นจังหวะที่ดีที่จะได้เร่งระบายน้ำได้ ยืนยันว่าปริมาณน้ำในปีนี้จะไม่เทียบเท่าปี 54 แน่นอนครับ
ภาพนี้เห็นนะครับว่าปี54นะครับไอ้เส้นตอนเส้นบนนะมีน้ำที่ไหลเข้ามาณเวลานี้นะขณะนี้10,000 กว่าล้านลูกบาศก์เมตร เหลืออยู่ณขณะนี้เมื่อปีก่อนปี54อ่ะ 15,000 ไอ้ 15,000 ตรงนี้นะครับมันทำให้กรุงเทพมหานคร เกือบไป แต่ว่าณขณะนี้นะครับ 6,000 กว่าล้านลูกบาศก์เมตรในปี64นะครับประมาณสัก 60% คือน้อยกว่า 40% ของวอลลุ่มน้ำนะ ที่ผ่านสถานี 42 ที่นครสวรรค์ มันเพราะเห็นว่ามันน้อยกว่าประมาณ 40%